สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่านะครับงวดที่ผ่านมานั้นก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมไปแต่มันก็หลุดนะครับงวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับ ก็ วันนี้ เอามาให้ท่านผู้ชมติดตามต่อเพื่อให้สูตรนี้ได้แก้ตัว อีกครั้งหนึ่งให้โอกาส สูตรนี้ อีกงวดหนึ่งถ้างวดนี้หลุดก็ สูตรนี้ก็จำเป็นต้องทิ้งไปนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็น ชุดสรุปบนแล้วก็สรุปล่างนะครับก็อย่าลืมติดตามดูนะครับพรุ่งนี้นะครับ จะ ลงคลิป สรุปบน แล้วก็ สรุปล่างนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณา อย่าลืมรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูวิ่ง สูตรวิ่งล่างตัวเดียวก่อนนะครับ เนื่องจากสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับก็ลุงเนียงจะไม่ ทำวิธีทำ วิธีคำนวณ นะครับก็จะบอกเฉพาะผลการคำนวณนะครับ ก็วิธีการคำนวณนั้นก็ ลุงเนียงได้ ขีดปากกาสีแดงไว้ให้ดูแล้วว่า ตัวไหนบวกกับตัวไหนบวกกันกี่ครั้ง แล้วก็บวกเลขคงที่เท่าไหร่ก็ ขีดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำย้อนหลังดูได้นะครับก็สามตัว ที่ตั้งไว้นะครับหมุนสามตัว สามตัวหมุน หมุนครั้งที่หนึ่งแล้วก็หมุนครั้งที่สองนะครับก็ตั้งลงไปนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ วิธีการคำนวณเรา จะไม่ พูดอีกแล้วนะครับจะไปทำให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งก็ท้ายคลิปนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ อ่าตอนนี้มาดูวิธี มาดูผลการคำนวณก่อนนะครับ ผลการคำนวณนะครับงวดแรกนะครับก็ ผลการคำนวณได้เจ็ดนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ สาม เจ็ดนะครับเจ็ดก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับงวดต่อมา ผลการคำนวณก็ได้ ห้านะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า เก้า ห้าก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ ผลการคำนวณได้ศูนย์นะครับ ก็ สองตัวล่าง ก็ออก ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ก็มาเข้าทั้งหลัก สิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับ ผลการคำนวณได้สามนะครับก็ ผลสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม สองนะครับสามก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมาผลการคำนวณได้สามนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม แปดนะครับ สามตัวเดียวก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมา งวดต่อมาผลการคำนวณได้หนึ่งนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือหก หนึ่งนะครับหนึ่งก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมา งวดนี้เป็นงวดที่เริ่มลงช่องนะครับ ลงช่องงวดแรกนะครับก็ผลการคำนวณได้สองนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสอง หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สองตัวเดียวก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับ ลงช่องงวดที่สองนะครับ ลงช่องงวดที่สอง ผลการคำนวณได้ศูนย์นะครับ ล่าง สองตัวล่างออกห้า หนึ่งข้างบนออกสอง ศูนย์ เก้านะครับเออศูนย์ ขึ้นบนไปนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรล่างนะครับ อ่าทีนี้มาดูงวดต่อมาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณให้ดูนะครับ ก็สองงวดสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะทำวิธีการคำนวณให้ดู วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลัก แสน สองครั้งบวก หลักหมื่นสองครั้งบวก หลักร้อยสี่ครั้งบวกหลักสิบหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้ง บวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักสิบ หมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่สอง หนึ่งครั้งแล้วก็บวกสามคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ นั่นแหละคือตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับวิ่ง ล่างนะครับ เจ็ด สอง ครั้งได้สี่ สาม สองครั้งได้หก สอง สี่ครั้งได้แปด ศูนย์ หนึ่งครั้งได้ศูนย์ เก้า สองครั้งได้แปด ห้า หนึ่งครั้งได้ห้า สี่ หนึ่งครั้งได้สี่ หก หนึ่งครั้งได้หกนะครับแล้วมาบวกกัน สี่บวกหกก็เป็นสิบ สิบบวกแปดก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวก ห้าก็เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหกก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสามก็เป็นสี่สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือสอง สามข้างบนเจ็ด เจ็ด เก้านะครับงวดนี้ ก็หลุดนะครับงวดนี้ถือว่าหลุด นี่มาดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา งวดซึ่งงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนกุมภานะครับ สองห้าหกแปด นะครับ แปด สองครั้งได้หก ศูนย์ สองครั้งได้ศูนย์ เจ็ด สี่ครั้งได้แปด เจ็ด หนึ่งครั้งได้เจ็ด เก้า สองครั้งได้แปด สอง หนึ่งครั้งได้สอง หก สองครั้ง หก หนึ่งครั้งได้หก เก้า หนึ่งครั้งก็ได้เก้านะครับทีนี้บวกกัน หกบวกแปด ศูนย์เราไม่ต้องบวกนะครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสองก็เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวก หกก็เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด บวก เก้าก็เป็น สี่สิบหก สี่สิบหกบวกสาม ก็เป็นสี่สิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้านั่นเองนะครับ เก้า ตัวเดียวนะครับ จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับ จะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ ถ้างวดนี้หลุด สูตรนี้จะต้องทิ้งไปนะครับก็ต้องคิดค้นหาสูตรใหม่นะครับมาทดแทนนะครับสำหรับเลขวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้ก็ได้เก้านะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ซึ่งเลขวิ่งที่ได้ก็คือเก้านะครับตัวเดียวนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ